Idiom เนี่ยมันสำคัญถึงขนาดที่ต้องว่าแบบอุทิศทั้งวิดีโอเลย ใช่ มันสำคัญขนาดนั้นเลยครับ เพราะว่าอะไร เราได้เจอแน่นอนครับในข้อสอบ part conver นะครับ วันนี้ต้องขอโทษนะครับ วันนี้พี่เป็นหวัดนะครับ เสียงอาจจะฟังดูไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะครับ โอเค ก่อนอื่น idiom คืออะไรสำหรับคนที่ไม่รู้นะ idiom คืออะไรนะ idiom ก็คือสำนวนนั่นแหละครับ หรือวลี idiom เนี่ยมันสำคัญมากนะครับ โดยเฉพาะสำหรับconversation นะครับ ในภาษาอังกฤษนะครับ เราจะเวลาพูดเนี่ย เราจะใช้ idiom เยอะมากนะครับ ใช้ idiom มันบ่อยมากๆเลยน้องอาจจะถามพี่ว่าแล้ว idiom เนี่ยมันสำคัญถึงขนาดที่ต้องว่าแบบอุทิศทั้งวิดีโอเลย พูดถึง idiom อย่างเดียวเลยเหรอ ใช่ มันสำคัญขนาดนั้นเลยครับ เพราะว่าอะไร เราได้เจอแน่นอนครับในข้อสอบ part conver นะครับ แล้วก็ idiom เนี่ยเราจะเห็นว่ามันจะไม่ได้แปลตรงตัวนะครับ เพราะว่า idiom เนี่ยมันจะใช้สื่อถึงการแบบเปรียบเทียบ เราจะเห็นบ่อยๆนะ idiom มันจะใช้เปรียบเทียบมากกว่า จะแปลตรงตัวไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้พี่ก็จะมาช่วยน้องๆนะครับติว idiom นั่นเอง แล้วก็ในท้ายวิดีโอเนี่ยพี่ก็จะมีเฉลยมาให้ดูนะครับ จะเอาชีทเฉลยมาให้ดู โอเค อ่ะ ลองไปทำกันดูนะครับ ในระหว่างนั้นเราก็จะมาทำแบบฝึกหัดกันนะครับ เราก็จะมาทำด้วยกันนี่แหละ อ่ะ ซึ่งแบบฝึกหัดเนี่ยที่พี่เอามาให้ทำเนี่ยก็จะเป็นเอา idiom ไปเติมในช่องว่างในประโยค เพื่อดูว่า idiom ไหนมันเหมาะกับประโยคมากที่สุด อ่ะ เราก็มาเริ่มกันเลย อ่ะ ข้อแรกบอกว่า that English exam was a ช่องว่าง I finished it in 30 minutes อ่ะ I finished it in 30 minutes นี่คืออะไรครับ เขาบอกว่าข้อสอบอังกฤษอันนั้นอ่ะมันเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งใช่ไหม I finished it in 30 minutes ฉันทำมันเสร็จภายใน 30 นาที แสดงว่าแบบมันง่ายมากเลยใช่ไหมทำเสร็จภายใน 30 นาทีเองใช่ไหมครับ เราก็ดูว่า idiom ไหน มันมี idiom ไหนไหมที่แบบใน choice เนี่ยที่แปลว่าง่าย choice A dark horse B piece of cake C means to an end น้องๆลองเลือกดูนะครับว่า idiom ไหนเหมาะกับประโยคนี้ที่สุดตอบอะไรเอ่ย ตอบ B นะครับ piece of cake อ่ะ piece of cake เราจะเคยได้ยินกันใช่ไหม piece of cake เป็น idiom ที่แบบใช้บ่อยมากเลยนะpiece of cake ก็แปลว่าง่ายมากๆนะครับ idiom ความหมายคล้ายกันก็จะมีเช่นwalk in the park นี่ก็ได้ยินบ่อยเหมือนกันนะ walk in the park เนี่ยแปลว่าง่ายมากๆเหมือนกันนะครับ That English exam was a walk in the park นะใช้ได้เหมือนกัน ข้อสอบอังกฤษนั้นง่ายมากเลยนะครับ อันอื่นก็จะมี child's play แปลว่าง่ายมากๆนะครับ อ่ะแล้วข้อ A อ่ะ dark horse dark horse แปลว่าม้ามืดนะครับ หรือว่าม้านอกสายตานะครับ มันจะใช้ในการแข่งขันนะครับ ส่วนใหญ่ใช้ในการแข่งขัน เป็นผู้เข้าแข่งขันที่แบบผู้ชมเนี่ยไม่คิดว่าแบบจะชนะใช่ไหม ก็คือแบบม้ามืด แล้ว C ล่ะ means to an end อันนี้ ไม่รู้เคยได้ยินกันไหมนะ means to an end ดูทีละคำแล้วกัน mean เนี่ยหมายถึงบางสิ่งที่เราต้องทำนะครับ เพื่อที่จะto an end เพื่อที่จะบรรลุถึงเป้าหมายใช่ไหม end end ตรงนี้คือเป้าหมายของเรานะครับ ยกตัวอย่างประโยคแล้วกันจะได้แบบเห็นภาพมากขึ้นนะฮะ practicing is A mean to getting better at piano. Practicing is a means to getting better at piano. การฝึกซ้อมเนี่ยมันก็คือหนทางสู่การเล่นเปียโนให้เก่งขึ้นใช่ป่ะ ประมาณนั้นใช่ไหมโอเค practicing ไอ้ตรงเนี้ยอะไรก็คือการฝึกใช่ป่ะ การฝึกก็คือ mean ก็คือวิธีการของเรานะครับ ที่เราต้องทำเพื่อที่จะเล่นเปียโนให้เก่งขึ้นใช่ป่ะ getting better at piano ก็คือการเล่นเปียโนให้เก่งขึ้นเนี่ยก็คือ end ของเราคือเป้าหมายของเราอ่ะเราก็ต้องฝึกให้มันเก่งขึ้นอ่ะฝึกก็คือ means นะครับ พอเข้าใจใช่ไหมไม่งงใช่ไหมครับโอเค อย่างหนึ่งก็คือmeans ตรงเนี้ยเป็นเอกพจน์นะครับคำว่า means ใช่ไหมถึงจะมี s แต่มันเป็นเอกพจน์นะครับ singular เป็น noun เอกพจน์นะครับ means วิธีการที่แปลว่าวิธีการอะนะมันเป็น noun ถึงจะมี s ก็แล้วแต่ ถ้าเห็น s ก็ไม่ต้องงงนะครับ ก็คือ means แปลว่าวิธีการนะครับข้อต่อไปเลย ข้อ 2 ครับ She was something อ่ะ she was ช่องว่างใช่ไหม she was when she received an acceptance letter from Harvard University อ่ะ อันเนี้ยประโยคนี้คืออะไรครับ เธอรู้สึกหรือเป็นอะไรสักอย่างใช่ไหม she was เมื่อเธอได้รับจดหมายรับเข้าเรียนจากมหาวิทยาลัย Harvard เพราะฉะนั้นเมื่อเธอเนี่ยได้รับจดหมายรับเข้าเรียนจาก Harvard เธอต้องรู้สึกยังไง ดีใจใช่ป่ะหรือเสียใจ เสียใจเหรอ เสียใจได้ไง โอเคต้องดีใจนะครับ อ่ะแล้วก็มาดูว่าใน choice เนี่ยมี idiom ไหนไหมที่แปลว่าดีใจ อ่ะก็มี out of the blue thrown in the towel แล้วก็ over the moon ที่ตอบอะไรครับ ข้อนี้ตอบ C นะครับ over the moon over the moon ก็คือแปลว่าดีใจมากๆนั่นเองนะครับข้อนี้ตรงกับประโยคมากที่สุดนะครับ เข้ากับประโยคมากที่สุด และข้ออื่นล่ะ out of the blue ใช้กับเหตุการณ์ที่แบบเราไม่คาดฝันนะว่าจะเกิดขึ้นแล้วมันจู่ๆมันก็เกิดขึ้นเลยนะฮะอ่ะ It started raining out of the blue แบบไม่คาดฝันว่าฝนจะตกอะไรเงี้ยจู่ฝนมันก็ตกเลยนะครับ แล้ว B ล่ะ thrown in the towel แปลว่ายอมรับความพ่ายแพ้นะครับ ไอ idiom thrown in the towel เนี่ยมันมีที่มามาจากการชกมวยนะครับ เมื่อแบบนักมวยแบบยอมแพ้แล้วอะไรเงี้ย ซึ่ง idiom คล้ายๆกันก็มีraise a white flag อันนี้เราน่าจะคุ้นเคยกันมากกว่านะครับ raise a white flag ก็คือแบบชูธงขาวอะไรเงี้ยใช่ไหมวันนี้ต้องขอโทษนะครับ วันนี้พี่เป็นหวัดนะครับ เสียงอาจจะฟังดูไม่ค่อยหล่อเท่าไหร่นะฮะ